ครับที่เอาไปเบียดมาแบบนี้ครับนี่ครับดูไว้เลยครับลูกค้าไม่ต้องเคลมนะครับลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ M1 นะครับลูกค้าต่างจังหวัดชอบมากครับส่วนมากนะครับลูกค้าที่เอาไปเบียดมารอยจะเป็นอย่างนี้เลยส่วนใหญ่แล้วไปสั่งเขาเคลมนะครับครั้งหนึ่ง 2-3 พันหรือไปทำสีใหม่ตรงนี้แพงแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ M1 เดี๋ยววันนี้มารีวิวครับง่ายๆครับเร็วๆให้ดูเลยใครที่เป็นรอยแบบนี้มานะครับอันดับแรกล้างเลยนี่ครับล้างออกก่อนเลยนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับดูรอยครับเห็นไหมครับสเกิร์ตเนี่ยหลุดออกมาเลยเห็นไหมครับนี่หลุดออกมาเลยตรงนี้สีหลุดไปแล้วนะครับตรงนี้สีหลุดไปแล้วครับผมใช้ตัวเดียวครับ M1 นะครับนี่ครับบีบน้ำยาออกมาครับใช้งานง่ายๆนะครับลูกค้า บีบน้ำยาออกมานี่ครับป้ายไปที่รอย นี่ครับป้ายไปที่รอยครับหลังจากนั้นนะครับทำนิ้วอย่างนี้กดครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับง่ายๆเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับง่ายๆครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องรถเข้าเคลมไม่ต้องรถขับรถไปศูนย์นะครับสั่งน้ำยาตัวนี้ไปขัดได้เลย นี่ครับ ง่ายมากไม่กัดสีนะรถใหม่ป้ายแดงใช้ได้เลย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่จากต้องเสีย 3-4 พันอันนี้ไม่ต้องนะครับ1ขวดเนี่ยใช้เป็นปี2ปี นี่ครับง่ายๆครับใช้เวลาไม่ถึง2นาทีนะครับผมจะขัดเร็วๆให้ลูกค้าได้ดูคลิปจนจบนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับง่ายๆครับ นี่ครับรถป้ายแดงแล้วต้องบอกอย่างนึงนะรถป้ายแดงนี่ผมต้องบอกเลยว่าคุ้มมากใครซื้อไว้ครับเห็นไหมครับดูครับนี่ครับ นี่ครับใสเห็นไหมครับใสเหมือนรถใหม่เลยเพิ่มเติมอย่างนึงครับ โทษครับนี่คือยางมะตอยนะครับยางมะตอยครับนี่ครับใครที่วิ่งรถออกต่างจังหวัดนะครับนี่ครับ นี่ครับยางมะตอยนะครับที่กระเด็นใส่เป็นเม็ดๆนะแข็งๆนะลูกค้าใช้ตัวเดียวเลยดูนะครับยางมะตอยลูกค้าจะรู้เลยไปจ้างเขาล้างทีหนึ่งยางมะตอยนี่แพงมากอันนี้ไม่ต้องครับนี่ ดูนะครับเห็นไหมครับ ยางมะตอยขี้นกยางไม้ที่หล่นใส่เป็นคราบๆนะครับใช้ได้หมดเลย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ยางมะตอยครับเห็นไหมครับนี่ครับ เพิ่มเติมเลยครับตัวนี้ขายดีพวกโคมไฟนะครับโคมไฟที่เป็นเหลืองๆเป็นคราบขัดได้เลยนะจะใส่ปิ๊งเลยดู นี่ขัดให้ดูนะครับเพิ่มเติมนี่ลูกค้าประจำชอบ นี่ครับสแตนเลสโครเมียมนะครับดูนะครับผมจะขัดให้ดูครึ่งหนึ่งนี่ครับดูนะสแตนเลสโครเมียมที่ขึ้นสนิมขึ้นคราบขี้เกลือ นี่ครับ ล้อแม็กเหมือนกันครับเวลาสุนัขเยี่ยวใส่นะครับที่ขึ้นขี้เกลือขึ้นสนิมนะแตะน้ำยาตัว M1 นะ เช็ดเลยนี่ครับ ง่ายครับดูนะครับดูความเงาความใสนะ ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยล้อแม็กใครนะครับที่ไปเบียดมานะครับผมหรือสุนัขเยี่ยวใส่แล้วเป็นคราบๆนะครับ ตัวเดียวเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เป็นคราบน้ำเป็นขี้เกลือมานะผมบอกได้เลยครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนี่ครับ 1 ขวดนะครับ ราคาถูกมากๆ พร้อมแถมผ้าด้วยพร้อมใช้ 1 ขวดนะครับผมอันดับหนึ่งเลย2ครับเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ครับเปิดบิลแค่10 ขวดคุณได้ราคาส่งเลยนะครับผมใครที่เห็นคลิปแล้วสนใจนะครับพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับอย่าปล่อยให้รถเป็นรอยนะครับใช้ได้กับรถทุกสีครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับลูกค้าที่สละเวลารับชมบอกอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องลังเลถ้าเห็นคลิปแล้วครับสนใจสั่งได้เลยเพราะราคาถูกมากครับแล้วก็คุ้มด้วยกับการใช้งานนะครับโอเคครับวันนี้ครับ